หน้า 175 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ 1 แก้วตาเก็บเงินใส่กระปุกออมสินวันละ 10 บาท เมื่อครบ 5 วัน แก้วตามีเงินในกระปุกออมสินทั้งหมดกี่บาทนะคะ นักเรียนจะต้องหาค่ะว่าจำนวนใดคือจำนวนกลุ่มคะนักเรียน จำนวนใดคะ 5 วันกับวันละ 10 บาท 5 คือจำนวนกลุ่มนะคะ วันละ 10 บาทคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม เราก็สามารถเขียนได้ว่า 5 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ในข้อนี้ค่ะนักเรียนนะคะ การหาผลคูณของเรานะคะ ยังจำได้ไหมคะ ให้เราท่องสูตรคูณแม่ 5 นะคะ 5 คูณ 1 เท่ากับ 5 แล้วเติม 0 ต่อท้ายนะคะ ดังนั้น 5 คูณ 10 เท่ากับ 50 ข้อ 2 ค่ะ ต้นกล้าซื้อลูกแก้วราคาลูกละ 2 บาทจำนวน 50 ลูก ต้นกล้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ นักเรียนต้องตอบให้ได้ค่ะว่าจำนวนใดคือจำนวนกลุ่ม และจำนวนใดคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มจำนวน 50 ลูก ราคาลูกละ 2 บาทนะคะ 50 คือจำนวนกลุ่ม ราคาลูกละ 2 บาทคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ดังนั้นเราสามารถเขียนนะคะได้ว่า 50 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนำ 5 คูณ 2 นะคะ 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 แล้วเติม 0 ต่อท้ายนะคะ ดังนั้น 50 คูณ 2 เท่ากับ 100 ข้อ 3 มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 4 ห้อง ห้องละ 20 คน มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทั้งหมดกี่คน เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนต้องตอบให้ได้นะคะ ว่าจำนวนใดคือจำนวนกลุ่ม และจำนวนใดคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มจำนวนกลุ่มคือจำนวน 4 ห้องค่ะ ห้องละ 20 คนคือจำนวนสมาชิกในแต่ละ กลุ่มนะคะ ดังนั้นเขียนได้ว่า4คูณ20 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ การหาผลคูณของเรานะคะ ให้นักเรียนนำ4ไปคูณ2 4 2 เท่ากับ 8 แล้วเติม 0 ต่อท้ายนะคะ ดังนั้น4คูณ20 เท่ากับ 80 ข้อ 4 พ่อเรียงกระถางต้นไม้เป็นแถว 9 แถว แถวละ 10 กระถาง พ่อเรียงกระถางต้นไม้ทั้งหมดกี่กระถางนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าจำนวนใดคือจำนวนกลุ่ม และจำนวนใดคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม จำนวนกลุ่มคืออะไรคะ แถว 9 แถวนั่นเองค่ะ และแถวละ 10 กระถางคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะเราก็สามารถเขียนได้ว่า 9 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่ การหาผลคูณของเราค่ะ ให้นักเรียนนำ 9 คูณกับ 1 นะคะ 9 คูณ 1 ได้เท่ากับ 9 และเติม 0 ต่อท้ายนะคะ ดังนั้น 9 คูณ 10 เท่ากับ 90 ข้อที่ 5 ค่ะ ใบบัวช่วยครูทับทิมจัดดอกไม้ใส่แจกัน 5 ใบ ใบละ 20 ดอก ใบบัวช่วยครูทับทิมจัดดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะนี่มีแจกัน 5 ใบ ใบละ 20 ดอกนะคะจำนวนกลุ่มคือแจกัน 5 ใบนะคะจำนวนกลุ่มคือ 5 นั่นเองนะคะ และใบละ 20 ดอกคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ดังนั้นนะคะเราจะเขียนได้ว่า5คูณ20 เท่ากับค่ะการหาผลคูณของเรานะคะ ให้เราท่องสูตรคูณไม่ 5 นะคะ5คูณ2เท่ากับ 10 นะคะ และเติม 0 ต่อท้าย ดังนั้น5คูณ20 เท่ากับ 100 นะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวในข้อที่ 6 และข้อที่ 7 คุณครูแอมจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ สู้ๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ